อยากรู้จังเลยครับว่าใครนะใครที่เป็นคนคิดค้นเครื่องขุดหลุมแบบนี้เป็นคนแรกกันนะ สิ่งนี้มันคือนวัตกรรมทางการเกษตรที่ไม่ได้ล้ำแต่ว่าเลิศมาก ว้าว แสงสีแสงไฟเปลี่ยนจากบันไดธรรมดาธรรมดาให้ดูวิลิศมาหลาขึ้นมาทันที น้องคนนี้ไว้ผมจุกยาวๆ นี่ถ้าถักเปียนะครับ กลายเป็นหวงเฟยหงเลยนะ ทำหน้าเครียดจัง พอเอาสีเทียนหลายๆสีมาละลายรวมกันแล้ว สีสวยแปลกดีแฮะ กลายเป็นสีลุ้งเลย พอเทลงน้ำแล้วเหมือนควันผู้สีเลยอะ โอ้โอ ปล่อยน้ำทิ้งยังกระซิงล้างจาน ตรงจุดนั้นมันเป็นท่อระบายน้ำหรือนี่ แต่ดูไม่เหมือนท่อเลยนะ น่าจะเป็นแตงโมดำนะครับ ผมก็ไม่เคยกินเหมือนกัน ไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไง เหมือนแตงโมทั่วไปหรือเปล่า เนื้อแดงแดงนะเนี่ย แถมไม่มีเม็ดด้วย เห็นแวบแรกผมนึกว่ามันเป็นร่มชูชีพสินะครับ แต่คิดว่าน่าจะเป็นว่าวนะครับ อยากเห็นตอนลอยขึ้นบนฟ้าชะมัด โอ้โห เทิ่งใหญ่เทิ่งยาว แค่เทไข่ลงไปอย่างเดียวก็น่ากินแล้วอะมีขนมปังด้วย ชีสอีก แล้วนั่นอะไรวะเนี่ยเบคอนทอดเหรอ สำหรับเมนู breakfast เมนูนี้เต็มสิบไม่หักเลยครับ โคตรน่ากิน นี่ถ้าไม่เห็นตอนกำลังบีบออกมาจากถุง นึกว่าแตงกวานะครับเนี่ย ยังเหมือนนะสีสัน ห่อไปห่อมาเหมือนหมั่นโถเลย มองแวบแรกนึกว่าหลอดได้ซะอีก เป็นแป้งเสียบไม้นี่เอง มีสไลเดอร์ให้เล่นตั้งสามรางแน่เล่นกันมันละแบบนี้ เฮ้ย อันนี้ก็น่าเล่น เป็นสถานที่ที่เหมาะแก่การปลดปล่อยความเครียดเสียจริง นี่พี่ปั่นจักรยานคนเดียว หรือว่าแซงคนอื่นมาไกลมากแล้วครับเนี่ย อือหือหมุนสองรอบแล้วถอยหลังลง สุดยอด ถ้าจะได้แชมป์ก็คงไม่แปลกอะรอบที่สองก็ยังไม่พลาดอะถุยคลิปเดิมเขาฉายซ้ำ เอาเท้าไปเหยียบอะไรครับเนี่ยแพร่เชียพอเหยียบเสร็จก็ล้างเท้า จากนั้นก็สวมถุงเท้า แล้วก็สวมรองเท้า ไม่รู้จะโฟกัสตรงไหนก่อนดีเลย นี่เจ๊กะจะผ่าแตงโมด้วยเครื่องเจียไฟฟ้าเลยเหรอครับ โหดจุง ถ้าเป็นสมัยก่อนก็จะเป็นการโชว์ปั่นจักรยานล้อเดียวใช่ไหมครับ แต่พอมาในยุคนี้ก็กลายเป็นโชว์ขี่จักรยานไฟฟ้าล้อเดียวแทนว้าวกระโดดข้ามน้ำด้วย โอ้โห ดินเหลวเป๋วติดล้อซะขนาดนี้ ยังจะไปได้อีกเหรอครับ หารถมาลากดีกว่ามั้งครับเนี่ย โอ้โห หลุดจนได้เกือบไม่รอด ไอเราก็ว่าทำไมถึงขยับมือได้พร้อมเพรียงกันขนาดนี้ ที่แท้ก็เป็นเงาสะท้อนในกระจกนี่เอง แต่เนียนมากเลยนะครับ เหมือนมีสี่คนจริงๆอ่ะ นี่มันเป็นการละเล่นงูกินหางเวอร์ชั่นโรลเลอร์เบลดหรือเปล่าเนี่ย อ้าว มีหลุดมีหลุด ส่วนหางกับส่วนหัวจะไล่ทันกันแล้วอ่ะ น่าจะเป็นสีอีพ็อกซี่นะครับ มันเหมาะกับการทาในอาคารปิดและมีความเย็น คุณสมบัติของสีอีพ็อกซี่ก็คือไม่รั่วไม่ซึมไม่เพาะเชื้อโรคนะครับ ทนทานไม่ซึมซับน้ำและฝุ่นละออง และยังทำความสะอาดได้ง่าย ซัดเต็มแข้ง อือหือนี่ลูกโป่งเหรอเนี่ยยังกะสลาม คลิปนี้เหมือนหวดลูกกอล์ฟใส่สีจนแตกกระจายเลยอะ นี่มันไม่ใช่หมาพุดเดิ้ลแล้วมั้งเนี่ย น่าจะเป็นเด็กหรือเปล่า เด็กใส่หน้ากากหมา ดูดิ เดินสองขาพริ้วเหมือนเด็กเลย ดูการวิ่งการกระโดดสิครับ โคตรเหมือนเด็กน้อยอะ ผมเคยคิดว่าการปล่อยโคมเนี่ย มันมีเฉพาะในเมืองไทยสิครับ แต่ที่ไหนได้มีหลายประเทศเลยอะ อเมริกาก็มี พอเทนมช็อกโกแลตใส่ลงไป กลายเป็นเกล็ดน้ำแข็งเลยครับ นี่น่าจะเป็นเครื่องทำบิงซูรูปแบบหนึ่งนะครับ เอ๋ หรือว่าเป็นเครื่องทำไอศครีมวะเนี่ยชักไม่แน่ใจ แม่น่าจะหวานน่าดู ไถสกูตเตอร์แบบชิลๆ แต่ลอยละลิ้วปลิวข้ามต้นไม้ไปเฉยเลย Awesome หนึ่ง สอง สาม อันนะ กลายเป็นลูกโป่งเลยไม่ต้องเป่าเอง เป็นขั้นตอนการเอาแกนผลไม้ออกนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันเป็นผลไม้อะไร ไม่คุ้นเลยอะสีเหลืองๆแบบนี้ เหมือนผลไม้ดองเลย บ้าไปแล้ว ตักหินสาดใส่เครื่องผสมปูนจากตรงนี้เลยเหรอ แถมยังแม่นซะด้วย คนซ้ายก็แม่น คนขวาก็แม่น ผมเดานะครับว่ามันเป็นการปูพื้นยางมะตอยแบบสำเร็จรูปหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆเป็นการปูพื้นแน่นอนครับ คนอะไรวะ หน้าตาก็ดีดี แถมยังเล่นโยโย่โคตรเก่ง เก่งพอๆกับพี่จีนเลย เล่นได้ขนาดนี้ หลับตาเล่นก็น่าจะได้นะเนี่ย เครื่องหั่นผักเป็นแท่งสี่เหลี่ยม เครื่องใหญ่ขนาดนี้ น่าจะหั่นแตงโมได้นะครับเนี่ย อยากเห็นจัง ดูคลิปแบบนี้ทีไร ใจคอพี่นี้ไม่ดีทุกทีเลยครับ พอดูแล้วขนแขนไม่ยอมแพ้เลยครับ มันลุกสู้ ไม่ดีก็ผ่านๆไป เป็นภาพที่ดูแล้วอบอุ่นมาก อบอุ่นจนร้อนเลย ผมเคยคิดว่าอยากจะเลี้ยงหมาเยอะๆแบบนี้บ้างนะครับ แต่ก็กลัวมันพากันเยี่ยวไปทั่วเหมือนหมาสองตัวที่บ้านนี่แหละ เห็นปุ๊บผมรู้เลยครับว่ารูปอะไร นี่เป็นตัวละครที่ชื่อว่ารีวายนะครับ จากการ์ตูนเรื่อง Attack on Titan เป็นหนึ่งในตัวละครที่โคตรพ่อโคตรแม่เท่ เตารีดไอ้น้ำเครื่องนี้รูปทรงเก๋ดีชะมัด เหมือนเอาเตารีดมารวมกับป๊อกซี่ฉีดน้ำไว้ในอันเดียวกันเลย การเล่นเชือกแบบนี้ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลยครับ เจ๋งอ่ะ น่าเอาไปทำเล่นบ้างแล้วก็ถ่ายลง TikTok ชะมัด ว่าแต่จะมีใครเล่นกับเราวะเนี่ย นี่น่าจะเป็นหนึ่งในท่าการเล่นโรลเลอร์เบลดที่ยากมากเลยนะครับ เพราะว่าต้องพยายามทรงตัวอยู่บนล้อโรลเลอร์เบลดเพียงล้อเดียว ซึ่งล้อมันเล็กมากๆอ่ะ เหมือนเอารถบรรทุกมารวมกับรถตุ๊กๆเลยอ่ะ ผมขอเรียกว่าเป็นรถบรรทุกสามล้อแล้วกัน ดูกระทัดรัดดีแฮะ เหมาะกับการบรรทุกของที่ไม่เยอะมาก เอาเอาเดี๋ยวปันหงายเงิบ นี่มันน้ำตาลทรายนี่นา ลาแล้วแก้วตา นั่นมันน้ำตาลาไซ เอาไปก่อนแล้วกันนะ นึกได้แค่นี้แหละ น้ำตาลทรายละลายแล้ว ถ้าเอาไอ้แป้งเส้นๆเนี้ยไปลงทอดนะครับ ผมว่ามันต้องออกมาคล้ายๆพวกหมี่กรอบแน่ๆเลยอะหมี่กรอบราดหน้าอะไรเงี้ยเคยกินปะ มาดูโชว์เล่นกับเงากันครับ โอ้เหมือนนกเลยอะใช้แค่มือเองนะเนี่ย หรือจะทำให้เป็นรูปเจ้าตู่ เอ้ย เจ้าตูบก็เหมือน เมียวเมี วิธีนี้ก็เข้าท่านะครับเนี่ย เอาคอนกรีตมาแปะๆไว้ก่อน แล้วค่อยมาเกลี่ยมาฉาบให้เรียบทีหลัง ก้มเงยก้มเงยแบบนี้ไม่น่ามืดเหรอครับ Amazing Flower ยังกับภาพที่ใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์วาดเลยครับ นี่ถ้าไม่เห็นกับตาไม่เชื่อนะเนี่ยว่าใช้แค่พู่กันน่ะ มาดูเศษซากจากการบดของเล่นชิ้นนี้กันครับ ว่ามันจะละเอียดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยขนาดไหนกัน อือหือ แค่ดูก็รู้สึกมึนหัวเลยครับ พี่เคยเรียนบัลเล่ต์มาก่อนหรือเปล่าครับเนี่ย โอ้ สง่ามาก เห็นหัวนมแวบๆเมื่อกี้ เฮ้ย นี่มันนาตาชาโรมานอฟนี่นะ นึกว่าตายไปแล้วซะอีก ถุยไม่ใช่คนละคนกัน วิวใต้ทะเลสวยๆ มี background เป็นเรือด้วย พอเห็นหน้าโดเรมอนแล้ว นึกถึงใจแอนกับซูนิโอทุกทีเลย ให้ตายเถอะ เดี๋ยวก่อนนะครับ ไอ้รถของเล่นนี้มันไม่น่าจะวิ่งในน้ำได้นะ ยังดีนะเนี่ยตกน้ำไม่จม คุกกี้ขนาดใหญ่สอดไส้ไอศครีม soft serve เห็นแล้วนึกถึงไอศครีมแซนด์วิชเลยครับ อยากกินแบบนี้บ้างจัง แถวบ้านเรามีขายที่ไหนบ้างเนี่ย น้องแมว มีขนบนตัวเป็นรูปหน้าแมว แมว Inception แมว หลับนิ่งจัง แตงโม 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 แตงโมลูกโตๆโดนแหก ลูกใหญ่จริงอะไรจริง แถมเม็ดไม่ค่อยมีซะด้วย ผมสงสัยจังเลยว่าทำไมเขาถึงไม่ตัดให้มันขาดล่ะเนี่ย นี่เป็นการเล่นโยคะอย่างหนึ่งหรือเปล่าครับเนี่ย โดยใช้ลูกบอล หรือว่าเป็นการซ้อมเพื่อโชว์เฉยๆ พร้อมเพรียงกันอะไรเบอร์นี้หนอ ถ้าผมจะทำสีรถยนต์นะครับ ผมจะเอาไปแรปฟิล์มเปลี่ยนสีรถยนต์แบบนี้แหละ กันรอยได้ด้วย อันนี้เสียดายนะครับเนี่ย ดูเหมือนยังเล่นได้อยู่เลยนะ แต่ตอนนี้เล่นไม่ได้แล้วล่ะ แม่งเอ้ย บดซะเป็นหมูบะช่อเลย Nice cash รับสวย แต่มันผิดกฎหมายไม่ใช่เหรอ นั่นมันรับสวย เฉียบ เจย นิ่มปล่อยซะงั้น แถมเละอีก มาเอาใจช่วยพี่คนนี้กันครับว่า จะสไลด์ได้ถึงรอบหรือไม่ น่าจะได้สักรอบหนึ่งนะเนี่ย อือหือพอดีเลย ตอนแรกนึกว่าลาเต้อาร์ตนะเนี่ย ไม่รู้ผมคิดไปเองหรือเปล่านะครับว่ามันดูมีมิติยังไงก็ไม่รู้สิ เหมือนดินปืนเลยอะ ทำเงาสะท้อนออกมาได้ดีชะมัดญาติ เอาวิธีการเพิ่มความละเอียดของหน้าจอโทรศัพท์มาฝากกันครับ เห็นไหมละเอียดเลย ไม่ใช่ความคมชัดนะ รอยแตกเนี่ยแหละ ตัดก้นกระมังทองแดงออกทำไมอะ I don't understand ของดีๆตัดทำไมกันนะ แถมตัดซะเนียบเชีย เป็นไปดังคำกล่าวที่ว่า ทอดไก่ให้คนดู ใช่เหรอวะ เขามีแต่เชือดไก่ให้ลิงดู เหลืองน่ากินจุง ใครสามารถคว่ำรถบังคับได้ก่อนชนะ โอ้ยเร็วนะเนี่ย อื้อหืออีกนิดเดียวเอง อีกนิดเดียวจะถึงสปอยเลอร์อยู่ละ เหนื่อยละสิท่า สูงขนาดนี้กินไม่ได้ละสิสมน้ำหน้า ดุย นี่มันเสือหรือแมววะเนี่ย ใครที่คิดจะหนีเสือโดยการปีนขึ้นต้นไม้ ต้องคิดใหม่ซะแล้วล่ะครับ เป็นการหั่นแป้งที่ดูเหมือนการหั่นไข่ม้วนเลยครับ หั่นเสร็จแล้วก็เอามานวดให้มันยาว แล้วก็เอามาผูกกันเหมือนเป็นปมเชือกเลยครับ คล้ายๆพวกเงื่อนพิรอดอะ หุ่นยนต์โลชิงช้า ตัวนี้ก็ว่าเจ๋งแล้วนะครับ แต่ตัวนี้สิ advance ไปอีก อีกนิดเดียวก็จะตีลังกาหมุนรอบอยู่แล้วนะเนี่ย อย่าบอกนะครับว่าประดิษฐ์ขึ้นมาเองเลยอะ เห็นเจ้าสิ่งนี้แล้วผมนึกถึงเครื่องล้างรถอัตโนมัติเลยครับ มันเอาไว้ทำอะไรวะ เอาไว้เกาให้วัวแก้คันหรือเปล่าเนี่ย มาดูกันครับว่าแก้มน้องหนูแฮมสเตอร์จะเก็บองุ่นได้เยอะขนาดไหนกัน ถ้าเก้าอี้ตามสวนสาธารณะบ้านเราเป็นแบบนี้นี่แจ่มเลยนะครับ จะเปลี่ยนเป็นโต๊ะเก้าอี้หรือเป็นเก้าอี้มีพนักพิงก็ได้ ครีมที่บีบออกมาโคตรสวยอะครับ เป็นกลีบเลยอะ แถมขนาดยังดูเท่ากันหมดเลยครับ เป๊ะเวอร์ มันน่าจะเป็นการเชื่อมรูปแบบหนึ่งนะครับ แต่เชื่อมอะไรนั้นผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะ จำไม่ได้แล้วอะ เฮ้พวก ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปหน้าด้วยล่ะ แล้วเจอกัน